I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ อ่างเก็บน้ำแม่ท้อตอนนี้เรามามีเวลาอยู่2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะค่ำเรามา test คันตัวใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ เป็น RICARBON นะครับ เป็นคันตัวใหม่คันตกปลาเก็ต ครับคันยี่ห้อนี้ก็ ผลิตมาจากชิ้นส่วนของ ยานอพอลโล 11 นะครับ สามารถตีไกลได้ 300 เมตร
Okay.
วัสดุอย่างดีนะครับที่เราผลิตมาตีไกล 300 เมตรแน่นอน ตีไปกินแน่นอนนะครับ คันยี่ห้อนี้ใช้ดีนะครับ ราคาไม่แพงครับ คันตกปลาเก็ตนะครับ นี่เป็นไง สวยสวยงามมาก นะครับ เป็นแบงค์เกี้ยวนะครับ ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับดูโอ้ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไป ยืดปลางัดปลาลอยไวมากตกปลาเก็ตอุปกรณ์เล็กๆ อุปกรณ์ใหญ่งานปลารวมใช้ได้หมดเลย weight อยู่ที่20 70 จะมีอยู่2 weight นะครับ นี่คันตัวนี้กำลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดู action ในการตีกันเลย สามารถตีไกล300 เมตรอะ <laughs> นี่นะการตี action ในการตีก็สุดยอดมากนะครับคันรุ่นนี้ โอ้โห อันนี้ไม่ได้หวดนะครับ ก็ 250 เมตรพอ เดี๋ยว 300 เมตรมันจะ เอ็นจะหมด spool ดูนะครับ ถ้าตี 300 เมตร เอ็นจะหมด spool 250 เมตรพอแค่
สายของอะไรครับ
สายก็จะเป็นของมาตัดเลนนะครับ 12 ปอนด์ ยอดงานตัวนี้ สองคันนั้นได้ยังเหยื่อมันกำลังบาน
โอ้ย คือหน้าหมายเลยเอาไงดี
โอ้โหเดี๋ยวจังหวะนี้เราตีไกลไป300 เมตรเดี๋ยวเราล่นมาให้เหลือสัก200 เมตรเดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวกินเลย
ฮะ
มันก็ต้องเป็นธรรมดานะครับคันมัน
ห้ามวัดว่าวนะ
นะใช่ <coughs> คันมันยี่ห้อดีแล้วpower lift ในการตีมันสุดยอดไงเราตีไกลไปนิดเงียบอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเม็ดต่อไปล่นระยะมาสัก200 เมตรเดี๋ยวกินเลยครับเดี๋ยวกินเลย
มันตีไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็น RICARBON คันตัวใหม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้เข้าแล้ว หาซื้อได้เลย
ซื้อได้ที่ไหน
ร้าน Friends Fishing ครับหรือโทรมาเลยนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ สุดยอดครับ มันจะหมด spool
โอ้โห
จะหมด spool
เอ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 เดินไปงี้เอเดินไปงี้
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
รอหน่อยจะไม่ทัน ขวาอยู่แล้ว เชียว
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
เป็นไงครับคัน
I've been all around the globe trying to protect your soul.
ที่จะไปสู้เราจะเอามาทำขาย
We are heroes tonight.
ไม่ท่า
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
เก็บอุปกรณ์ สายหวานนะครับคันรุ่นนี้
We will fly above the sky.
ยี่ห้อใหม่นะครับ
We are heroes
รสชาติดีมาก
เอากูเหนื่อยเลย
ดิ้นหมดสปูนเลยครับ หนัก
Tonight.
โอ้โอ้โหไปไกลจังวะตัวอย่างเงี้ยเอ็มพัง
เดินมาเดินมาข้ามคันนั้นนะ ไปแล้ว นี่นะครับ
โอ้ยตะกั่วขึ้น
ดู action คันนะครับผมคันตัวนี้เรากำลังนำเข้ามาขายนะครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่า ถ้าผมบอกให้ตักแล้วก็ตัก
นะครับ นี้เอามา test กันนะครับผม มากับไต๋เอวันนี้นะครับ
บอกว่าอย่าไล่มันบอกถ้าผมบอก สวิงเดี๋ยวก่อนสวิงเดี๋ยวก่อนต้องเล่นให้มันยอมก่อนให้หัวมันลอยก่อน
เอาเงี้ย
มันไม่เข้าหรอกมันดีดทุ่มไปเลยล่ะ
เฮ้ย นี่ตกลงมาตกปลาแล้วมาดูมันสองคนทะเลาะกันเนี่ย
ปลานวลจันทร์แรงมันเยอะโอ้โหไม่ได้หรอก
โอ้ยมาแล้ว ถ้าตัวแรกนะมันกินมาสองตัวแล้ว <laughs> มันกินมาสองตัวแล้วตัวเนี้ย
เอาเนี่ยหัวลอยแล้วเนี่ย เอาเนี่ยถ้าจังหวะหัวลอยอย่างเงี้ยแล้ว
ว้าว
เป็นไงครับ อ้าวยังแก้วตัวนี้มี
นี่ครับ
3 มี 4
คันเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดครับคันรุ่นนี้เล่นง่ายลอยไวนะครับ
เฟน นี่นะครับ
เล่นง่ายลอยไวนี่
นี่นะครับ
ยังไงยังสวย
นะครับตัวนี้ กำลังสนุกเลยครับ ปลากินไป2ตัวได้1ตัว
เบมแกชงเข้มอ่ะ
เข้มอะไรแล้วผมใส่น้ำอ่ะ
โอ้โห ผมดึงเลยอ่ะ
เอาไปเอาคืนไปเดี๋ยวผมมอง
พี่เนียนๆหน่อยเนียนๆหน่อยเบรกเนียนๆหน่อย น้องนวลหรือน้องนิน ถ้ามันตึ๊ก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 น้องนินน้องนินน้องนิน ตามที่ผมบอกไหมบอกแล้วเปลี่ยนเหยื่อใหม่15 นาทีกด <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นผลงานคัน
คาร์บอนนะครับตัวใหม่ของเรา
นี่ตัวใหม่ของเรา action แบบสวยๆงัดปลาลอยง่ายๆไม่แข็งเกินไม่อ่อนเกินนะครับเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่ใช้ได้หมดครับ มาใกล้แล้วพี่เนียนๆหน่อย เดี๋ยวแม่งหลุด เดี๋ยวมันแม่งนวลจริงๆเลย มันนวลมั้งเนี่ย
หน้านวล นี่นวล
ไอ้วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
นวล
นวลนั่นไงบอกแล้วน้องนวล
And forbidden bliss can't stay still.
โอ้
โอ้ย ไม่ธรรมดานี่ ตักตักตัก
เข้าตามครับ
ขอลอกหน่อย ขอลอกหน่อย
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
ยา
Heart on fire.
อ๋อใช่เลย
ริสคาร์บอนเหลือๆนวลจันทร์ไซส์4จ้า ตัวเบ็ดก็เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็ เลิกผลิตนะครับชินุ มัสตาร์ดเบอร์2แต่ตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวก็คงจะมาได้ใช้กันนะครับก็ให้พี่ทัพเขา test ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยว <coughs> ดูคันก่อนคันที่ใช้ตกคันอะไรครับ
คัน RICARBON ครับผม ตัวนี้เป็นคันที่ออกแบบมาสำหรับตกปลาเก็ตโดยตรงเลยนะครับผมตัวนี้นะ ก็จะมีให้เลือก2 weight นะครับแต่ตอนนี้ตัวที่ผมใช้ก็คือจะเป็น 20 70 กรัมนะครับสามารถแบกน้ำหนักเหยื่อตัวนี้ได้ถึง70 กรัมเลยนะ ตัวนี้นะครับ เป็น blank เกลียวนะครับเป็น blank เกลียวนะครับผม สำหรับกับปลานวลจันทร์ ตัวนี้ไซส์4 โลนะครับ ตัวนี้นะครับ
Intoxicating
เบอร์ก็มีนะจ๊ะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงมาดี ไม่ได้กดถ่ายวิ่งอัดกันไป LL เลยนี่ครับ ไซเบอร์กับคัน RICARBON นะครับที่ออกแบบมาสำหรับการตกปลาเก็ตนะจ๊ะ นี่เลยเป็นไซเบอร์แม่ท้อเอาอยู่นะครับ
ดูดิ นินตัวเมื่อกี้ ตีไป300 เมตรดูดิลงไป ลำแม่งยังไม่แตกเลยแดกเฉยอะครับ เสียดายมาก กดถ่ายตั้งนาน ถ่ายตั้งนานนะครับยืนถ่ายตั้งนานแม่งไม่ได้กดกล้องอ่ะโอ้โหอะไรวะ
เหยื่อไต๋เอนี่หมานปะนินจริงเลย
โอ้โหสงสัยดื่มหนักไปนิดนึงครับ แย่เลย
<laughs> เมื่อกี้ก็อย่างว่าครับ อัดโชว์ action คันยังสวยเลยครับ เดินมาถึงกล้องร้องติดติดติดอ้าวไม่ได้กดถ่าย <laughs> คือเราล็อกเปิดหน้าจอไว้แต่ไม่ได้กดถ่ายและนี้พอถ่ายพอนั่นเสร็จปุ๊บเวลาที่เราเปิดกล้องมานานเกินไปมันก็จะกดตัดติดติดติด ไม่เป็นไรครับ
เสียดาย เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เมื่อกี้ตี300 เมตรกิน
พอดีชอบโชว์ของใหญ่ๆกับคันเล็กๆนี่เอาแต่เอโชว์ตีไกล200 เมตรดิ โอ้โห
จังหวะ
สุดตุ้ง
โอ้โห200 เมตรจริงๆวันนี้ นะครับเมื่อกี้300 เมตรมันหมด spool ตอนนี้มันเหลืออยู่ใน spool 100 เมตร แสดงว่าเราตี
ถ้าเจ้านวลจันทร์
อะ
นวลจันทร์ตีเท่าไหร่
เอานวลจันทร์ตี <laughs> ประมาณ250 เมตรพอละ
เบาได้นะเล่าเนี่ยเบาได้เบา อะไร
ไอโดงัดตะกร้อ
ปลา ไอโดแน่เลย
เหรอ
ขาดไปเลยเรียบร้อย
ไอโด
ไอโดพี่ เป็นอย่างนี้ตลอดแหละ
ใช่เหรอ
เออ
ฮะ
ปลา
วันนี้ เราเป็นอะไรกับปานินครับ
ใช่ จังหวะปลานิลกินทีไร
สองช็อตแล้ว <laughs> คือกล้องมีปัญหาตลอดเลย โอ้โห
ตัว
เมื่อกี้เยอะไปอย่างสวยเลยครับพอผลมาถึงมันดูกล้อง กลายเป็นภาพ speed จบ คืออะไร ไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับไต๋เอแม่ท้อ สวัสดีครับ
กำลังดี
เราจะเก็บข้าวหอมกลับแล้วนะคร
ครับ วันันี้เราก็ขณะนี้ก็เวลา
บ
5:30
6:30
เอาเหรอ
6:30แล้วนะครับ
ครึ่งแล้วอยู่ทำไมล่ะ
ก็ 3-4 ชั่วโมงกี่ชั่วโมงวะ
ไม่รู้อ่ะ บ่าย 2อ่ะ
บ่าย 2นะครับวันนี้ก็มีปลาดึงทั้งหมด7ตัวนะครับเราได้กี่ตัว
4
ได้4ตัวนะครับวันนี้นะครับก็
โอ้โห
มาเทสคัน RICARBON ตัวนี้นะครับ ครับ
แล้วให้ตีไกล300 เมตร
เดี๋ยว ดูปลารวม กันนะครับว่าวันนี้ กับคันปลาเก็ตที่ เจอกับนวลจันทร์นะครับจะมาตกปลานิลจริงๆครับแต่นวลจันทร์เข้า2ตัวนะครับปลานิลเข้าอีก2ตัว แล้วก็อีก3ตัวนั้นไม่รู้อะไรเพราะว่า
ไม่ได้ตัว
กดปุ๊บสับแล้วก็หลุดไปนะครับผม ปลารวมวันนี้จ้า 3-4 ชั่วโมงก็จะมาโอ้โห ดูถุงนี้ไม่ได้ตั้งใจมาตกปลาเลยจริงจังเลยเนี่ยดูจากถุงจะขาดป่าวะ ถุงจะขาดไปเนี่ย
มา
ถุงแทบแตก
ตอนนี้เราก็เดินทางมาสิ้นสุดของคลิปแล้ว 3 ชั่วโมง ง่ายๆลวกๆด้วยผลงานของคัน RICARBON นะครับ คันตกปลาเก็ตนะวันนี้มาเล่นงานปันนี้เล่นงานปลารวมแล้วกันเราจะพูดงานปลานิลก็ไม่ได้เพราะมันได้เหมือนกันมานะครับ ก็ตกได้ทุกปลาเหมือนกัน ตกได้ทุกปลาเวท อยู่ที่ 20-70 นะครับไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปส่งเหยื่อไกล300 เมตรผลิตจากวัสดุของยานอพอลโล 11 นะครับตีไกล300 เมตรสุดยอดมากราคาไม่แพงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้หรือหาซื้อได้ที่ร้าน Friends Fishing ครับในตัวเมืองจังหวัดตากลองดูได้นะครับ สุดยอดมาก